อู่ เอ เอ็ม Auto Transmission นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมา Overhaul เกียร์ Land Rover Freelander นะ อันนี้สภาพโดยรอบ เดี๋ยวก็จะการถอดพวกปลั๊กพวกเซ็นเซอร์อะไรต่างๆออกก่อนนะ รุ่นนี้คืออ่างอยู่ด้านข้างนะ แล้วก็รุ่นไหนก็ตามที่อ่างอยู่ทรงแนวนี้ครับ ทรงแนวตั้งเนี่ยก็คือเปิดมาก็จะไม่เจอกรองนะ เอาง่ายๆว่าถ้าอ่างทรงแนวตั้งกรองจะอยู่ในเกียร์ไม่สามารถเปลี่ยนได้นะ อันนี้ยกตัวอย่าง เอ๊ะ เหมือนเคยมีน้ำเข้าเหรอ มันเป็นสนิม อ่ะ โอเค เดี๋ยวก็รื้อ อ่า ฝาบอดี้ออกมาก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะได้รื้อชิ้นส่วนภายในนะ รื้อชิ้นส่วนภายในออกหมดแล้วนะ อันนี้คือตำแหน่งมันจะอยู่แนวนี้นะ ตรงนี้เกลียวตรงนี้มันจะอยู่แนวนี้ แล้วก็ กรองจะอยู่นี้ แม่เหล็ก จะอยู่นี้นะครับ ไอ้เนี่ย เกียร์ลูกนี้น่าจะเคย เอ่อ หรือเคยทำมาแล้วนะ ซิลิโคน อันนี้คือชิ้นส่วนทั้งหมดภายในเกียร์ลูกนี้ครับ รื้อออกมาหมดแล้วก็เดี๋ยวก็จัดการเอาไปล้างกับเครื่องอัลตราโซนิกนะ ทยอยเอาชิ้นส่วน ต่างๆเอาไปล้างกับเครื่องอัลตราโซนิกนะ โอเคอ่ะนะแล้วก็นี่คือล้างไปบางส่วนแล้วนะ เดี๋ยวล้างเสร็จครบทุกอย่างเดี๋ยวเอามาให้ดูอีกทีนะครับ ชิ้นส่วนภายในเกียร์ลูกนี้นะ หลังจากล้างทำความสะอาดหมดทุกชิ้นนะ นี่ก็สมองเกียร์นะครับ ก็ล้างสะอาดทุกชิ้น เดี๋ยวก็มูฟจากจุดนี้ครับ ไปทำงานกันบนโต๊ะตรงโน้นนะครับ ชุดซ่อมของทางร้านก็จะเป็นเกรดพรีเมียมนะ ชุดซ่อม ครับ กรอง โมลดิ้ง อันนี้เหล็กแดง ใหม่แท้ อันนี้ Speed Sensor สองตัวนะครับ รุ่นนี้สองตัวคือของใหม่ Speed Sensor มันฝังอยู่ในเกียร์นะครับ คือถ้าทำตามคู่มือแบบเป๊ะๆนะ ก็คือเขาก็จะ recommend ให้เปลี่ยนนะครับ เพราะว่าในการ overhaul แล้วระยะทางที่เดินทางมาจนถึง overhaul อย่างเงี้ย มันก็ ยี่สิบ ปี เพราะฉะนั้นคือเขาก็แนะนำให้เปลี่ยนไม่ว่าจะวัดค่าได้หรือไม่ได้ยังไงนะครับ เพราะมัน ยี่สิบ ปีแล้วไง แล้วโอกาสที่มันจะเสียมันก็สูง แล้วมันอยู่ในเกียร์ คือถ้ามันมันเสียเนี่ยต้องยกเกียร์ลงมาผ่าเกียร์ใหม่อย่างเงี้ย ก็คือป้องกันไว้ก่อนดีกว่านะครับ แต่สำหรับบางคนที่อาจจะไม่ได้คิดแบบนี้ อาจจะไม่เป็นไรก็ยกลงมาเสียค่าแรงยกอีกรอบ อันนั้นก็ก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ผมว่าทำตามที่คู่มือเขาแนะนำดีกว่าอย่างเงี้ยครับ อ่าอันนี้ แผ่นคลัตช์ แผ่น โอเค เดี๋ยวก็ไปจัดการกันทีละอย่างนะครับ โอเค ที่บอกนะ อันนี้ของ original ของของ เขานะ โอเค แล้วก็เนี่ยอ่ะ โอเค ก็ถูกต้องอย่างที่ผมบอกคือในส่วนของเอ่ออะไหล่ที่สแตมป์ตราที่เป็น original ของเกียร์ลูกนี้ก็คือมันมันก็จะมีตรงนี้แต่ว่าไอ้พวก O-ring เนี่ยก็คือมัน มันเหมือนกันไม่ว่าจะของถูกของแพงคือมันก็เป็น O-ring สีดำๆเหมือนกันนะครับ คือดูไม่ออกไม่รู้ไม่มีไม่มีสแตมป์ไว้เงี้ยแต่ว่าคือไอ้พวกเนี้ย มันก็จะสแตมป์ไว้เราก็จะได้ดูดูเห็นดูชัด แล้วก็เป็นการ confirm ได้ว่าอะไหล่ที่ทางร้านใช้ก็คือ ชัวร์ๆเป็นเกรด original ของเกียร์ลูกนี้ เพราะฉะนั้นคือทำเสร็จก็ใช้ยาวๆได้เลยนะครับ มันก็จะสแตมป์อยู่แหละ คือถูกต้องเป๊ะๆแน่นอนนะครับ นี่ดูสภาพนะ ก็แล้วแต่นะ แต่ว่ามันมันมันใช้ไม่ได้แล้วแหละ จริง นะครับของใหม่ ครับ ชัดๆนะครับ ให้ดูนะสองแผ่นเนี่ยเห็นชัด ว่าเริ่มสึกอะไรนะ รอเป๊ะๆตาม Service Manual ของเกียร์ลูกนี้นะ ถึงแม้ว่าเป็นของใหม่ก็ตามนะครับ เพราะว่ามันอยู่ข้างในเกียร์ เราต้อง test ก่อน มันไม่ใช่ว่าของใหม่แล้วมันจะเป๊ะทุกตัวนะ เพราะว่าบางทีอาจจะมีหลุด คิว ซี มาเงี้ย โอเค ได้ตามนั้น ก็จัดการไปตาม service manual ของเกียร์ลูกนี้นะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการโอเวอร์ฮอลเกียร์ Land Rover Freelander นะครับ เดี๋ยวมาดูอะไรกันนะครับ นี่คือแผ่นคลัตช์ทุกแผ่น O-ring ทุกตัวนะครับ เทฟลอนตัวเล็กตัวน้อย ซีลน้ำมันแหวนน้ำมันตัวเล็กตัวน้อย อันนี้ลูกบอลในสมองเกียร์ก็เปลี่ยนนะ แล้วก็ รุ่นนี้ speed sensor มันจะฝังอยู่ในเกียร์นะ ก็คือก็เปลี่ยนนะครับ ทางร้านคือเปลี่ยน เมื่อถึงเวลาโอเวอร์ฮอลก็ต้องเปลี่ยนนะสองตัวนี้ กรอง ซีล นะครับ เบรกแบนเข็มขัดก็คือเอาง่ายๆว่าเปลี่ยนครบแล้วก็แล้วก็อะไรก็เป็นเกรด original ตามที่ได้เห็นนะครับ ก็เริ่มนับหนึ่งกันใหม่ได้เลยนะครับ ขั้นตอนการซ่อมเกียร์ของทางร้านก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค ขอบคุณครับ